สวัสดีครับทุกคนผมเกียร์นะครับในช่อง Gear Pannawat วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องการไม่กล้าเข้ายิม ซึ่งคนที่ไม่กล้าเข้ายิม แต่อยากออกกำลังกายเนี่ยมีอยู่เยอะนะผมมองว่าน่าจะมีอยู่เยอะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะบ่นกันว่าอยากจะเข้ายิม แต่ไม่กล้าเข้า และการที่คนเราไม่กล้าเข้ายิมเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ไม่กี่ปัญหา มันมีอยู่ไม่กี่เหตุผลหรอกครับที่ทำให้ไม่กล้าเข้ายิม ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการ list มาไว้แล้วว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้คนเราเนี่ยไม่กล้าเข้ายิม ซึ่งผมก็จะมาพูดทีละหัวข้อทีละหัวข้อพร้อมวิธีแก้ปัญหาในมุมมองของผมนะ ขอบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นมุมมองส่วนตัวฟังกันถือว่าแชร์ความรู้ให้กันก็แล้วกันนะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนอกจากที่ผมพูดไปก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ หรือว่าอยากพูดคุยกันก็คอมเมนต์พูดคุยได้ข้างล่างเลยนะ เหตุผลแรกและเป็นเหตุผลส่วนใหญ่ที่ทำให้คนเราไม่กล้าเข้ายิมนะครับ คือกลัวคนอื่นจะมองว่าดูไม่ดี คือไม่ว่าจะอ้วนไม่ว่าจะผอมไม่ว่าจะหุ่นแบบไหน แต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้เริ่มต้นออกกำลังกาย เราก็ไม่ได้ firm เท่าคนที่เขาออกกำลังกาย เราก็ไม่ได้มีหุ่นที่สวยงาม เท่าคนที่ออกกำลังกาย เวลาเราจะไปยิมบางคนนะเขาก็จะมีความคิดที่ว่าเราหุ่นไม่ดี เราเข้าไปในยิมเนี่ยเราจะเป็นคนที่ดูด้อย เพราะว่าคนอื่นในยิมเขาดูมีกล้ามกันหมดเลยนั่นเป็นความคิดของกลุ่มคนบางคนที่ยังไม่กล้าเข้ายิม ซึ่งส่วนตัวผมก็เคยมีเหตุการณ์นี้มาก่อนเมื่อก่อนผมก็เป็นเด็กผอมนั่นแหละตอนนี้ก็ยังผอมอยู่เมื่อก่อนเป็นเด็กผอมที่ผอมกว่านี้มาก การที่เราจะเข้ายิมเนี่ยเราก็นึกว่าเราเข้าไปเราตัวเล็กนิดเดียว และคนอื่นเขากล้ามแบบกล้ามใหญ่มากๆ เรากลัวว่าเราจะเข้าไปแล้วเราดูด้อย หรือว่าบางคนอาจจะอ้วนเข้าไปไม่กล้าเล่น เพราะว่าเวลาแบบไปยกน้ำหนักไปอะไรแบบนี้มันดูไม่ดีบางคนคิดแบบนั้นนะแต่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกนะ ความจริงของยิมเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีคนหุ่นดีแบบเป็น 100%นะแน่นอนว่าในยิมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนหุ่นดี แต่ก็มีหลายๆคนที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่ในยิม ยังมีอีกหลายๆคนที่เขาเข้าไปปั้นร่างกายตัวเองอยู่ในยิม ซึ่งหุ่นเขาก็อาจจะยังผอมอาจจะยังอ้วน หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นเนี่ยเขากำลัง เพิ่มน้ำหนักอยู่ตอนนั้นเขากำลังเพิ่มกล้ามเนื้ออยู่โดยการที่อัดโปรแกรมเพิ่มน้ำหนักของเขาอ่ะทำให้เขามีมวลไขมันที่มากกว่าเดิมเขาก็ไม่ได้ดูล่ำแบบดูยอดมนุษย์อยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นคนในยิมเนี่ยไม่ได้มีแค่คนกล้ามโตอย่างเดียวนะมีผู้คนหลากหลายเลยลองเข้าไปดูก่อน ส่วนวิธีแก้ไขปัญหาทางด้านความคิดนี้นะผมมองว่าเราก็พยายามอย่าไปคิดว่าเราดูไม่ดี เราอย่าไปคิดเลยว่าคนอื่นจะด้อยค่าเรา เราอย่าไปคิดเลยว่าคนอื่นจะมองเรายังไง คือสิ่งนี้เนี่ยมันเป็น mindset หลักๆ ที่ควรมีอยู่ในชีวิตเลยนะ คือเราอย่าไปสนใจว่าคนอื่นจะมองเราว่ายังไง ไม่ฉะนั้นเนี่ยชีวิตเราก็จะเดินไปไหนมาไหนลำบาก เราจะทำอะไรที่ฟิกอยู่ตลอดเวลา เราจะทำอะไรที่มันไม่เป็นธรรมชาติ เพราะว่าเรากลัวว่าคนอื่นจะมองเรายังไง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมองเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับผม คนที่ชอบเราก็มี คนที่ไม่ชอบเราก็มีเหมือนกัน มันมีหลายมุมมองที่มองมาหาเราอยู่แล้ว บางครั้งเราอาจจะหุ่นดีอยู่แล้ว แต่คนที่ไม่ชอบหุ่นเรา มันก็มีด้วยซ้ำครับผม มันก็มีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าคนอื่นจะมองเรายังไง ปัญหาหลักๆ ก็คือเราเนี่ยมองตัวเองยังไงต่างหากไม่ต้องไปสนใจเลยว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา เอาจริงๆแล้วเนี่ยคนอื่นไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นหรอกในยิมเขาออกกำลังกายเขาโฟกัสตัวเองกันครับส่วนใหญ่เขาโฟกัสตัวเองกันเขาเนี่ยโฟกัสสนใจว่าตัวเองจะเป็นแบบไหนตัวเองจะออกท่าไหนต่อ แล้วร่างกายตัวเองเนี่ยจะพัฒนาไปในทางไหนต่อ ซึ่งมันก็มีมองกันแหละทั่วไปมันมองกันอยู่แล้วคนที่อยู่ในยิม แต่เราเนี่ยเวลาใครมามองเราเขาก็มองทั่วไปแหละเขามองปกติเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยมองเราแบบนี้เนี่ยแบบเราหุ่นไม่ดีหรือเปล่ามองด้วยสายตาไม่ดีหรือเปล่า มันก็อาจจะมีแหละครับมันมีอยู่แล้วคนที่มองเราไม่ดี และคนที่มองชื่นชมเราก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะมองเรายังไง อย่าไปคิดอะไรมากครับผม เราคิดแค่ว่าเราจะมองตัวเองยังไง และเราจะทำให้ตัวเองเป็นไปในแนวทางไหนแค่นี้ก็พอครับ ปัญหาที่ 2 ที่ผมพอจะนึกได้นะครับ ก็คือกลัวว่าจะเล่นผิดในยิมเนี่ยเครื่องเล่นมันมีเยอะแยะมากมายใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเครื่อง machine หรือว่าเป็นดัมเบลบาร์เบลปกติอะไรก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บางคนเนี่ยกลัวเล่นผิดครับผมกลัวไปเล่นแบบเงอะเงอะงะงะกลัวเล่นแบบไม่ค่อยถูก และก็กลัวว่าคนจะมองไม่ดีอีกเช่นกันนั่นแหละ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเริ่มต้นเข้ายิม ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนกล้ามใหญ่หรือว่าเป็นคนที่ตัวเล็กมากๆ ทุกคนเนี่ยเขาก็เคยอยู่ในจุดที่เล่นไม่เป็นเหมือนกันแหละครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปฝึกฝนในนั้นแหละ เชื่อผมนะครับว่าสังคมในยิมเนี่ยเขาก็มีคนดีๆอยู่เยอะครับผม มีคนที่พร้อมที่จะช่วยคุณ มีคนที่พร้อมที่จะบอกว่าเครื่องนี้เล่นยังไง หรือไม่อีกทางหนึ่งถ้าคุณมีงบประมาณมากพอ คุณก็จ้างเทรนเนอร์ คุณสามารถจ้างเทรนเนอร์ให้เขาบอกวิธีการเล่นเครื่องเล่นที่ถูกต้องได้ เขาจะแนะนำคุณ เขาจะบอกวิธีการเล่นของคุณ ให้คุณเล่นแบบไม่บาดเจ็บ ให้คุณเล่นแบบถูกต้องได้แน่นอน แต่ถ้าคุณไม่มีงบประมาณที่จะจ้างเทรนเนอร์ คุณก็ลองดูวิดีโอใน YouTube ไปก่อนก็ได้ ดูไปก่อนก่อนที่ไปยิมเนี่ยดูไปผ่านๆก่อนว่าเขาเล่นกันยังไง เครื่องนี้มันเป็นยังไง แต่สุดท้ายแล้วเชื่อผมนะครับ ถ้าคุณลากตัวเองไปยิมได้และไปยิมอยู่ตลอด ยังไงคุณก็เล่นเป็นครับผม ยังไงคุณก็ต้องเล่นเป็น มันมีส่วนน้อยครับที่จะเล่นแบบเล่นผิดอยู่เป็นปีๆมันก็มีแหละครับ มันมีบางคนที่เล่นผิดอยู่แบบเป็นปี 2 ปี 3 ปี แต่ว่าณปัจจุบันนี้องค์ความรู้ที่อยู่ในออนไลน์มันเยอะมากๆ เราสามารถหาองค์ความรู้ที่ถูกต้องในออนไลน์ไปก่อนก็ได้ ดูไปก่อนว่าเขาเล่นยังไง ดูไปก่อนวิธีการเล่นที่ถูกต้อง และดูวิธี adapt เครื่องใช้ เพราะว่าบางเครื่องที่เขาใช้ออกกำลังกายเนี่ยมันออกแบบบางเครื่องเนี่ยผมยกตัวอย่างนั้นมันออกแบบมาให้ดันแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บแต่บางคนเขาก็ไม่ได้เล่นแบบนี้ บางคนเขาก็ไป adapt หันหน้ามั่งหันหลังมั่งปรับมุมองศาโน้นองศานี้ให้กลายเป็นอีกแบบ คือถ้ามันออกในรูปแบบที่ถูกต้องและได้ผลต่อตัวเขามันก็ดี แต่บางกรณีมันก็เป็นท่าที่ผิด เพราะฉะนั้นก็เลือกดูเอา แต่ขั้นแรกนะขั้นแรกเลยพยายามเล่นให้ถูกต้องไปก่อน แล้วก็จะ adapt ยังไงอันนี้อยู่ที่อนาคตเวลาเราจะพัฒนาหรือว่าอยู่ที่เทคนิคเราในอนาคต แต่ตอนเริ่มต้นตอนแรก คุณดูใน YouTube นี่แหละดูก่อนเลยว่าเครื่องนี้อ๋อเล่นแบบนี้นะ เครื่องนี้เล่นแบบนี้ เครื่องนี้เล่นขาเราต้องตั้งขายังไงต้องวางองศายังไง มันมีให้ดูแน่นอนครับผมไปศึกษาดูก่อน แล้วก็ศึกษาเสร็จแล้วลุยครับผมเข้ายิมเลย ถ้าอยากออกกำลังกายก็ลุยก็เข้าไปเลย ปัญหาที่3นะครับต้องการความเป็นส่วนตัว ข้อนี้เนี่ยมันจะแยกกรณีกันตรงที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าเข้า เพราะว่าแบบใจยังไม่กล้า แบบจริง ๆ ก็เข้าได้นะแต่ใจยังไม่กล้า แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว แบบต้องการความเป็นส่วนตัวจริง ๆ เลย แบบเขาชีวิตเขาไม่ค่อยชอบสุงสิงกับคน เขาชอบออกกำลังกายแบบเป็นส่วนตัวชอบออกเงียบๆคือเขาออกได้แล้วแหละเขาออกเป็น แต่ว่าปัญหาของเขาคือไม่ชอบยิมยิมคนเยอะ วิธีแก้ก็คือต้องมียิมเป็นของตัวเอง ต้องมียิมที่บ้านต้องมียิมเป็นของตัวเอง ซึ่งก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ต้องไปหาวิธีหาเงินเตรียมเงินแล้วก็สร้างยิมเป็นของตัวเองจะแก้ปัญหานี้ได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่คืออาจจะคิดว่าตัวเองกลัวคนยังไงก็ลองเข้าไปดูก่อนนะ คุณอาจจะไม่ได้ต้องการการออกกำลังกายแบบคนเดียวจริง ๆ ก็ได้ลองเข้าไปดูก่อนลองเข้าไปดูก่อน คนที่อยู่ในยิมเนี่ยเขาใจดีก็มีเยอะนะบางคนก็จะได้มาช่วย save เราเวลาเราเล่นท่าหนักๆบางคนก็จะได้มาให้คำแนะนำเราตอนที่เรายังเป็นมือใหม่ สังคมในยิมเนี่ยมันไม่ได้มีแต่คนแย่ๆครับคนดีเนี่ยเยอะกว่าด้วยซ้ำเชื่อผมนะครับข้อต่อมานะครับกลัวว่าไลฟ์สไตล์จะดูแปลกไปจากเดิม อันนี้อาจจะฟังดูงงๆหน่อยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะสำหรับบางคนเนี่ยไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการออกกำลังกายเลย ไม่เคยมีไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับการออกกำลังกายเข้ายิมคุมอาหารอะไรแบบนี้นะไม่มีเลย ซึ่งถ้าอยู่ๆเขาเข้ายิม แล้วก็ไลฟ์สไตล์เขาเปลี่ยนเป็นการเข้ายิมเขาก็จะมีความคิดที่ว่าถ้าเราถ่ายรูปลงที่ยิมเนี่ยเราจะดูแบบเฮ้ยดูแบบดูรักสุขภาพ ดูสร้างภาพหรือเปล่า ดูขี้เก๊กหรือเปล่า ดูทำทรงเป็นคนออกกำลังกายหรือเปล่า ซึ่งบางคนคิดแบบนี้จริงๆนะ บางคนคิดว่าไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะทำให้คนมองเข้ามา แล้วก็เขามองแปลกๆเขามองไม่ดี แต่จริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะไลฟ์สไตล์แบบไหน คุณจะชอบเข้ายิม คุณจะไม่ชอบเข้ายิม คุณจะชอบ เล่นกอล์ฟหรือว่าคุณจะชอบแข่งรถ คุณจะชอบเล่นบาสคุณจะชอบทำอะไร หรือว่าแม้กระทั่งคุณชอบการ์ตูน คุณชอบหนังสือการ์ตูน หรือว่าคุณชอบแบบไอดอลเกาหลีอะไรแบบเนี้ยถ้ามันเป็นสไตล์คุณมันเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณ มันไม่มีคำว่าผิดและมันไม่มีคำว่าดูไม่ดีหรอกถ้าคุณไม่ไปทำอะไรให้มันเดือดร้อนคนอื่นนะถ้าคุณไม่ไปทำอะไรให้มันเดือดร้อนคนอื่น ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตสไตล์ไหน คุณมีไลฟ์สไตล์แบบไหน มันไม่ผิดมันไม่แปลกกับผมมันอยู่ที่ว่าคุณอยากมีไลฟ์สไตล์ยังไง คุณอยากมีชีวิตยังไง ซึ่งถ้าคุณไม่เคยมีไลฟ์สไตล์แบบเข้ายิมคุมอาหารออกกำลังกาย ก็ลองดูครับผมลองดูมันอาจจะเป็นชีวิตที่ดีสำหรับคุณก็ได้ลองดูครับผม ข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้เนี่ยเป็นปัญหาหลักแห่งชาติและเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลยสำหรับผมนะผมคิดว่าข้อนี้เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาหลักๆเลยแหละที่ทำให้คนไม่เข้ายิมและก็ไม่ออกกำลังกายด้วย ข้อนี้คือความขี้เกียจและข้ออ้างครับผม อันนี้ความขี้เกียจและข้ออ้างเนี่ยทุกคนมีครับผมแม้กระทั่งผมเนี่ยผมก็ยังมีเลย ผมเป็นคนที่ออกกำลังกายก็จริง แต่ผมก็ยังมีความขี้เกียจผมก็ยังมีข้ออ้าง สุดท้ายแล้วเราต้องสู้กับตัวเองครับผมข้อนี้เนี่ยแนะนำอะไรมากมายไม่ได้จริง เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วด้วยความที่เราเป็นคนเนี่ยเราเป็นมนุษย์ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าขี้เกียจทำยังไง วิธีแก้ก็แค่ไปลงมือทำถ้ามีข้ออ้างก็แค่อย่าอ้างและไปลงมือทำเลย แต่มันทำยากครับผมมันทำไม่ได้ สุดท้ายผมจะแนะนำแค่ไหนหรือว่าจะเป็นใครก็ตามเป็นไลฟ์โค้ชมาจากไหนแนะนำแค่ไหนสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวคุณครับผมว่าคุณเนี่ยจะ เลิกอ้างเลิกมีข้ออ้างเลิกขี้เกียจและไปลงมือทำได้สักทีได้สักทีหรือยังสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวคุณล้วนๆเลยมันอยู่ที่คุณเนี่ยจะกำหนดชีวิตตัวเองยังไงจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดไหนสุดท้ายทุกๆอย่างมันจะอยู่ที่ตัวคุณเองล้วนๆเลยนะครับถ้าคุณยังขี้เกียจอยู่เรื่องออกกำลังกายนะเรื่องการไปยิมคุณก็แค่ดึงตัวเองให้ไปยิมให้ได้ยังไงก็ได้ต้องดึงตัวเองไปให้ได้ต้องทำให้ได้ผมถ้าคุณมีเป้าหมายแล้วคุณต้องทำให้ได้โอเคครับคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีเท่านี้นะผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับใครหลายๆคนนะวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกันผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับและถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม Facebook ของผมฝากไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกายนี่แหละครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายอีกอย่างหนึ่งถ้ามองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะเมื่อกี้ลืมพูดไปจริงๆแล้วบ๊ายบายครับผม